ครับ สวัสดีครับ ช่างบ้านบ้านใจก็วันนี้ก็มาซ่อมหลังคานะครับ โดนพายุฤดูหนาวครับนี่ครับ น่าจะเป็นพายุฤดูร้อนเนาะ หลังคาก็ปลิวไปหนึ่งแผ่นครับ แล้วเหล็กก็ห้อยตกลงมาเนาะ นี่ครับ ช่างบ้านบ้านใจก็จะมาทำการ แก้ไขงานเนาะเนื่องจากมันแอ่นครับกลัวมันจะทรุดลงทั้งหมดเนาะ เราก็จะมาเสริมเหล็กครับนี่ครับ เป็นเหล็กตัวซีครับ ครับ เดี๋ยวเราทำการออฟนะครับ นี่ครับ เหล็กตัวซี ครับ เราก็จะเชื่อมกันครับ เพราะความกว้างอันนี้ก็ตกอยู่ที่7 เมตร 20เนาะ ก็เอาเรื่องครับ กว้างอยู่พอสมควรเนาะ เราก็จะ ช่วยพยุงเหล็กครับ ให้มันแข็งแรงเนาะ ของเดิมไม่ได้ใช้เหล็กถัก ถ้าใช้เหล็กถักก็จะโอเคครับ หรือไม่ก็ประกบ ซ้ายขวา อันนี้เราก็จะขึ้นประกบให้เนาะ มันจะได้แข็งแรงแล้วก็ไม่ทรุดลงมาอีก ครับช่างบ้านบานใจก็จะมาแต้ม ไฟมันเท่าไหร่อะบาสไม่พอไฟแค่200เครื่องนี้ต้องใช้ไฟ300มั้งวะเป็น แอมหลอก มันเป็นสนิมไง หรือไฟตู้ไม่เสถียรมาบาส เป็นไปได้ไหม
ฮะ
ไฟตู้ไม่เสถียร
หัวนี่ไม่แน่น
หัวหนีบไหน
เนี่ย
เหรอ ผมมันต้องแน่นกว่านี้เหรอ
ใช่
สายตูดมันหลุดไหม
น่าจะพอวัดสายขึ้นมาก็โอเค
เกี่ยวพันไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเราทำการเชื่อมแล้วก็จะยกขึ้นไป ติดเลยนะครับ เราต้องประกบในไหม เหล็ก สองหุ่นอะ ใส่ได้ก็ดีหรือไม่ต้อง
ตัวไหนฮะ
กบในรางอะไม่ต้องอะเนาะ
ไม่ต้องขึ้นไปประกบอันนู้นก็แข็งแล้วสองตัว หน้าเข้าหากันอะ
ครับนี่ครับ เชื่อมอย่างหนาเลยครับเราไม่ต้องเจียเนาะเพื่อเราต้องการให้เหล็กมันหนาครับ รอยต่อพวกนี้ครับเห็นหลายๆช่างเขาเจียออกเนาะ มันก็ได้ความเหล็กที่บางครับแล้วมันก็อ่อนเนาะแล้วมันก็จะตกลงมาอีกครับมันจะงอครับ เนี่ยเนาะ ความกว้าง ของจันทันตัวนี้ครับมันกว้างจัด7 เมตรครับ จริงๆระยะ7 เมตรต้องถักเหล็กเนาะ หรือไม่ก็ต้องใช้เหล็กประกบกันครับ กบซ้ายขวา ภาพมันอาจจะมืดๆหน่อยเนาะ ครับช่างบ้านบานใจก็เลยต้องนี่ครับเชื่อมให้มันหนาเลยครับ ได้เนื้อเหล็กจริงๆเนาะ เนี่ยครับ ไม่ต้องไปเจียไปอะไรนะครับ มันจะได้ไม่ตกลงมาอีกไม่ได้งอเนาะ ครับเนื่องจากสายดินมันสั้นเนาะ นี่ครับตัว ก็เลยต้อง นี่เลยครับ ทำสะพานสายดินครับ เชื่อมอย่างนี้ไปเลย อันนี้ต้องตั้งไหมบ้านเนี่ย ฮะ
ด้วยนะ
ต้องตั้งไหม
เครื่องอ่ะตั้งก็ได้ตั้งก็ได้
ตัว ไม่ค่อย work นะถ้าไม่ตั้ง
เดี๋ยวเศษไหลลงแผงนะ
ครับนี่ครับสะพานสายดินอลังการงานสร้างครับ ก็เดี๋ยวเอาลวดเชื่อม สิ้นไฟด้วยไม่ต้องลงหลายเที่ยวเนาะ ครับนี่เลยครับสะพานสายดินเราอลังการงานสร้างครับ <laughs> เนื่องจากสายดินจากตัวเครื่องเนี่ย โอ้โหมันสั้นนะ เนี่ยครับ เราก็แก้ไข นี่ครับก็ต่อเป็นสะพานสายดินได้เนาะ ดูเลยครับไปเชื่อมตัวเหล็กบนนู่นเลย นี่ครับสะพานสายดินครับเนื่องจากสายดินสั้นเกินไปครับขาดหลายเที่ยวเนาะ สายมันร้อน นู่นเลยครับทำสะพานเชื่อมไปนู่นเลยไปหาเหล็กตัวที่เราทำเสริมนี่เนาะ นี่ครับเนื่องจากมันยาว7 เมตรครับ แล้วมันหักกลาง เราก็มาแก้ไขครับนะครับเอาไปฝากกับสะพานปลายเสาตัวนั้นเนาะ
ไหนเนี่ย
ครับ
ไหนเนี่ย
อะไรเหรอ
หวานยา เดี๋ยวหาย
ครับนี่ครับโดนลมพายุลูกเห็บครับ หลังคากระเจิงครับ เหล็กพวกนี้ก็โดนโยกตกลงมาหมดครับนู่นครับ ปูนตัวนู้นเนาะ ก็แตกเนาะ เนี่ย แตกเลยครับเนื่องจาก มันกันโชกครับวูบภาพวูบภาพแล้วมันจะ หล่นลงข้างล่างหมดครับนี่ครับ บ้านก็ทรงสวยอยู่เนาะ นี่ครับ ก็มาแก้ไขครับเป็นโรงรถ ครับ ตอนนี้ช่างบ้านก็มาจับพยุงนะครับเสาค้ำไว้ก่อนเนาะ ครับออกเหล็ก นี่นะครับช่างก็ทำโรงรถอย่างง่ายเนาะเป็นสังกะสีครับ ก็โดนพายุลูกเห็บครับมีโครงเหล็กผสมเนาะ มันก็กันโชกอย่างแรงครับนี่ครับเหล็กเหลือกงอหมดเลยครับ สังกะสีก็หลุดนะครับเปลวครับนี่ครับลมก็ยังไหวๆอยู่เนาะ โดนพายุลูกเห็บฤดูร้อนแล้วครับ นะครับเราทำการแก้ไข ก็ ช่างเหล็กก็ มือนึงเกาะมือนึงออกแล้วครับ ถ้าอยู่ใต้ลูกไฟก็จะลำบากนะครับร่วงใส่หน้าใส่ตัวเนาะเสื้อเป็นรูหมดครับ ช่างเหล็กนี่ก็ ทรหดแล้วครับ อยู่กับความร้อนเนาะ ก็จะมืดๆหน่อยครับ เนื่องจากมันย้อนแสงเนาะอยู่ในที่ร่ม ครับนี่ครับเราก็จะแต้มใต้ท้องเนาะ30 เซน30 เซนนะระยะห่างเนาะให้มันกอดกันอยู่เนาะเนี่ยครับวิ่ง2ตัวนะครับตัวเดิมกับตัวใหม่ ครับก็เป็นเหล็กตัว C ทั้งคู่ครับประกบหน้าเข้าหากันเนาะสร้างความแข็งแกร่งครับ ไม่ให้มันร่วงลงมาอีกเนาะเนื่องจากมันโก่งกลางนะครับเสียทรงไปหมดเลยครับ ก็ต้องหาไม้ค้ำเนาะยันให้มันตรงแล้วก็สอดเหล็กเข้าไปคู่ใหม่ครับ นี่ครับก็เป็นเพิงแบบบ้านๆครับไม้ผสมเหล็กเนาะเนี่ยครับ
ตัด
ตัดหรือพัง
เป็นไหม
ไฟดับมั้ง
ตัด
ไฟดับมั้ง บาส
สวิตช์ตัด
ไฟในบ้านดับ
แสดงว่าซอด
ไฟมันตัด
แดงปะ
บ่แดง
อ๋อนี่เสียบสามตาเหรอ
เออ
เอาเข้าไปเสียบนู่นเลยปลั๊กเมนเลย
เสียบปลั๊กเมนเลยใช่ไหม
เนี่ยขาด
ขาด
อ๋อฟิวส์ตัวนี้ขาดใช่ไหม
ในบ้านขาดแล้วล่ะ
ฟิวส์ตัวนี้ขาด
ฟิวส์ตัวนี้
ปลั๊กสามตาตัวนี้ขาด